สอง action ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนะครับสมนันท์แล้วก็น้องชยาพรหรือน้องจูนนะครับ วันนี้เราจะคุยกันในหุ้นในกลุ่มธนาคาร แน่นอนว่าใน episode รอบนี้เชื่อว่ากลุ่มธนาคารน่าจะเป็น
ค่ะ
episode หนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยเฝ้าจับตาแล้วก็อยากทราบข้อมูลแน่นอนเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่มีหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่ไปตรงนั้นเนี่ยเราอยากให้ไล่เรียงตอนงบไตรมาส 4 ก่อน ก็เข้าใจว่ากลุ่มธนาคารก็เริ่มมีประเด็นละในเชิงลบเข้ามาบ้างในช่วงไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
4 ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเองเนี่ยเราควรจะ concern มากน้อยแค่ไหนในช่วงไตรมาส 1 แล้วเราคงปิดท้ายด้วยตัวสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
มันจะทำให้ภาพของธุรกิจธนาคารเอง
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของเขา
ค่ะ
ภาพมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน อยากให้น้องจูนช่วยอธิบายไปทีละส่วน
ค่ะ
ขอด้วยเริ่มจากงบไตรมาส 4 ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ก็ ผลประกอบการ 4Q ที่ออกมานะคะ ก็เป็น negative surprise เลยทั้งเราแล้วก็ตลาดนะคะ ในฝั่งของตัวกำไรเนี่ยก็ลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เลย ตัวที่กดดันหลักๆนะคะ ก็มาจากขาของตัวค่าใช้จ่ายเป็นหลักเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวสำรองอันเนี้ย KBank เป็นตัวที่ใส่สำรองสูงมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในฝั่งของตัวค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ก็จะมีตัว KKP ที่เขามีใส่ one time เข้ามานะคะสำหรับการทำธุรกรรมที่มันผิดปกติ ก็2ตัวหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้ภาพของตัวกำไรของตัวกลุ่มแบงก์อะค่ะ ก็คือแย่กว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดนะคะ แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าตัดในเรื่องของตัวพวกค่าใช้จ่าย หรือว่าถ้าเรามาดูในฝั่งของตัว core operation เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็ยังเติบโตได้ year on year นะคะ แต่ว่าทรงตัว Q on Q หลักๆตัวที่ drive นะคะ ก็จะมาเป็นในขาของตัว NIM ค่ะ อันนี้ตามทิศดอกเบี้ยที่มันเป็นทิศขึ้นเลย ก็โดยรวมนะคะสำหรับ quarter 4 ที่ออกมาเนี่ยก็แย่กว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดค่ะ
แล้วถ้าเกิดเรามองบนไตรมาส 1 เองอะครับ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองเองนะครับที่เป็นลบปัจจัยบวกเรื่องของอัตราดอกเบี้ยจริงๆตั้งแต่ต้นปีก็มีการขยับเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอเน็ตออกมาแล้วเนี่ยเราจะพอลุ้นงบไตรมาส 1 สำหรับกลุ่มแบงค์ได้มากน้อยแค่ไหนอะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ พี่นันก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของตัวงบไตรมาส 1อะค่ะ year on year เนี่ยเรายังมองว่าน่าจะ ลดลงอยู่ กดดันหลักๆมาจากขาของตัวสำรองเนี่ยแหละ เพราะว่าช่วงปีที่แล้วนะคะ ปี 22 เนี่ยกลุ่มแบงก์อะช่วงต้นปีเนี่ยเขาใส่สำรองบอกเลยว่าค่อนข้างน้อย ซึ่งปีนี้อะค่ะธันวา 23 แบงก์ชาติเขาไม่ได้ต่อเรื่องของตัวการคง state ให้แล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แบงก์กำลังทำก็คือพยายามสะท้อน คุณภาพสินทรัพย์ของตัวลูกหนี้เนี่ยให้มันเหมือนความเป็นจริงมากที่สุด ในฝั่งของตัวสำรองก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ถามว่าแล้วด้านของตัว Q on Q เป็นยังไงบ้าง มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้
อืม
หลักๆเลยเนี่ยก็ช่วง 4Q ที่ผ่านมามันมีพวก one time ค่อนข้างเยอะ
อืม
ซึ่ง 1Q เรามองว่าอาจจะไม่ได้เป็นภาพนั้นค่ะก็น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวได้แต่ก็มีติดอีกนิดนึงจากข่าวที่เหมือนกับว่าช่วง week ที่ผ่านมาค่ะพี่นัน
อืม ครับ
ที่มีในเรื่องของตัวการ ปิดแบงก์ฝั่งของตัวที่ US บ้างแล้วก็มีเรื่องของตัวปัญหานะคะสำหรับแบงก์ที่ยุโรปบ้างอันนี้มันก็เลยจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัว
อือฮึ
Fixed Income เองหรือว่าในฝั่งของตัวพวก Equity เองนะคะเราจะเห็นเลยว่ามันปรับระดับลงมาค่อนข้างเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันเป็นความเสี่ยงที่เราบอกเนี่ยในฝั่งของตัวกลุ่มธนาคารนะคะมันจะมี
อือฮึ
item นึงที่เรียกว่าพวกเงินลงทุน
ครับ
มีทั้งในเรื่องของตัวการ mark to market ทุกไตรมาส
อือฮึ
กับอีกอันนึงก็คือเป็น net investment gain กับ loss ที่เขาซื้อขายปกติเลย
อือฮึ
อันนี้เนี่ยแหละมันก็มีแนวโน้มนะคะที่เขาจะ mark ในฝั่งของตัวเป็นloss หรือว่าลดลงจากไตรมาสที่แล้วได้ค่ะพี่นัน
โอเคเพราะฉะนั้นดูภาพรวมของไตรมาสหนึ่งเองถึงแม้ปัจจัยบวกคือเรื่อง NIM
ค่ะ
แต่อาจจะถูกกลบด้วยการตั้งสำรองถ้าเราเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีก่อนก็ยังอาจจะ
ใช่ค่ะ
ต้องตั้งสูงกว่าอยู่แล้วอาจจะมี
ใช่ค่ะ
negative พี่เรียกว่า negative surprise แล้วกันเนอะ
ค่ะ
จากประเด็นเรื่องของการ mark to market หรือการขายเงินลงทุนถ้าเกิดเขาต้องขายแบบขาดทุน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพไตรมาสหนึ่งเองงบอาจจะดูแล้วก็ ยังต้องลุ้นเนาะเหมือนไตรมาสสี่เลยอืม
ใช่ค่ะ ก็ต้องลุ้นนะคะว่าในฝั่งของตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยจะออกมา
อืม
เท่ากับที่เราคาดหรือว่าแย่กว่าที่เราคาด
อืม
มากน้อยขนาดไหนค่ะ
แล้วอย่างนี้ตลาดจริงๆถ้าเราดูบนราคาหุ้นแบงก์เองก็ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรตั้งแต่ประกาศงบมาเจอปัจจัยลบของตัวแบงก์ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลามมาในแง่ของแบงก์ไทยที่อาจจะกลัวในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
ณวันนี้เองเนี่ยถ้าเรามองสถานการณ์ถ้าเรามองข้ามเผื่อไปเนาะช่วงไตรมาส2
ค่ะ
3 4เองเนี่ยถ้าสมมติมันรับปัจจัยลบต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเรามองปัจจุบันมองว่ามันเป็นโอกาสหรือยังถ้ามองในมุมนี้ดีกว่าเพราะหลายคนก็จะถามว่ามันลงมาเยอะขนาดนี้แล้วมันเป็นโอกาสในการซื้อแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ณปัจจุบันเรามองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนนะคะถามว่าทำไมเรามองแบบนั้น
อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเคสที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ US เองหรือว่าที่ยุโรปเองฝั่งของตัวธนาคารนะคะไม่ได้มีผลต่อทางแบงก์ไทย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสภาพคล่อง หรือว่าในฝั่งของตัวฐานลูกค้านะคะบอกเลยค่อนข้างต่างกันมากๆ
อืม
ก็มีความเสี่ยงที่เรา mention ไปเมื่อกี้นี่แหละก็คือในเรื่องของตัวเงินลงทุนที่มันอาจจะมีการกระทบเข้ามาในฝั่งของตัวผลประกอบการของตัวกลุ่มแบงก์นะคะซึ่งถามว่าแล้วเรามองว่าทำไมมันถึงเป็นโอกาสในการสะสมคือในเรื่องของตัว ผลประกอบการระยะสั้นหรือว่า 1Q อะค่ะ
อืม
ที่กำลังจะประกาศในเดือน April ที่กำลังจะถึงเนี้ยถึงแม้ว่ารวมเอฟเฟกต์ทางนี้ไปนะปัจจุบันเรามองว่าน่าจะฟื้นตัวได้อยู่ Q on Q
ครับ
นอกจากนั้นถ้ามองเป็นภาพยาวอะค่ะพี่นันก็คือปีนี้อะนะคะปี 23เนี่ยกลุ่มแบงค์ที่เราคาดว่าจะโตได้สักประมาณ 11% เนี่ยโตหลักๆมาจากขาของตัวรายได้รวมเลย
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีกว่าปี 22 นะคะเพราะว่าปี 22 เนี่ยโตหลักๆมาจากขาของตัวสำรองที่มันลงค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เรามองว่า outlook ของตัวธนาคารไทยเนี่ยยังค่อนข้างดี เรื่องตัว liquidity ไม่มีปัญหาด้วย เงินกองทุนก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ตอกย้ำเนอะว่าโอกาสที่ผ่านมาของการลงของราคาหุ้นณวันนี้เรามองเป็นโอกาสซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ story หลักๆก็ยังเป็น story เดิมก็คือปีนี้มันโตได้จากขาของตัวรายได้รวมก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
spread ก็คือตัว NIM
ค่ะ
หรือจะเป็นตัว loan growth ซึ่งก็ปีนี้ก็คาดว่าจะโตตามเศรษฐกิจของบ้านเราที่มันเติบโต
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มองว่าโดยภาพรวมก็เป็นโอกาสซื้อให้เลือก1ตัวของ sector นี้
ค่ะ
ตัวไหนครับ
ก็1ตัวนะคะก็เป็น BBL เลย
อืม
หลักๆอย่างแรกคือ ด้วยความที่ว่าเขามีทั้งธุรกิจในไทยแล้วก็ธุรกิจต่างประเทศหรือว่าพอร์ตหลักๆก็จะเป็นอินโดนะคะเศรษฐกิจโตค่อนข้างดี
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า BBL ค่อนข้างน่าสนใจเรื่องของตัวพวกทิศทางดอกเบี้ยเขาก็เป็นหนึ่งในธนาคารที่ได้รับประโยชน์
อืม
อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของตัว asset quality เป็นตัวที่ไม่มีปัญหาเลย NPL ค่อนข้างต่ำแล้วก็ Coverage Ratio เนี่ยสูงที่สุดในกลุ่มธนาคารด้วยก็เป็นตัวที่เราชอบมากที่สุดค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมถ้าพูดง่ายๆถ้าไม่มีอะไรเป็น negative surprise เนอะไปมากกว่านี้คิดว่าราคาหุ้นที่ตอบรับเชิงลบในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยณวันนี้เป็นโอกาสในการซื้อแล้วเราก็เลือก BBL เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
top pick
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับยังไงวันนี้เราสำหรับเทปที่เกี่ยวข้องกับตัวภาคธนาคารก็คงน่าจะตอบในทุกประเด็นที่เราควรจะต้องรู้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวในช่วงของไตรมาสหน้าเรามีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับแล้วก็น้องชยาพรจริงๆก็ยังอยู่กับเรากับในอีก
ค่ะ
sector หนึ่งก็คือกลุ่มเงินทุนและหลักทรัพย์นะครับยังไงฝากติดตามในแง่ของตัว
ค่ะ
episode อื่นๆถัดไปนะครับวันนี้เราสองคนอนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ